พี่ชมพูอย่านะคะพี่ชมพูพี่ชมพู พี่ชมพูจะทำอะไรป่านนะคะ
ก็จะลองดูไง ว่าขามันใช้ไม่ได้จริงหรือเปล่า
อย่านะคะ พี่ชมพูทำกับป่านแบบนี้ทำไม
ไม่ได้ดิ ป่านต้องเป็นคนฆ่าฉันดิ
ป่านไม่ได้ฆ่า ป่านไม่ได้ฆ่าฉัน ป่านรักฉัน รักมาก ถ้าไม่มีฉัน ป่านอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ป่านอยู่ไหน
ป่านอาจจะหนีไปแล้วก็ได้นะ โอ้ยเฮียมึงไปเถอะเราช่างเฮ้ยช่าง ช่าง
ชาติคือผู้มีพระคุณของป่าน
เธอคนเดิมอีกแล้ว